ว่าไงเสว่าตอนนี้จะไหววะเพื่อน
จอร์ด
โอ้ยไม่มี skill อะตามต้องตาม ไม่นะ
Always do it on my own, so I
สับไปดิสับไปดิเออเอาบอล่ะมึงเอาบอล่ะมึงเอาบอล่ะกูรู้แกวเลย
คนเหรอรู้นะ
กูรู้เลยกูรู้เลยกูรู้เลยกูรู้นะป้อมไปแหละ
I just wanna keep moving. Keep my head up when I act,
ตายได้เวนอูไม่ตาย ไม่นะมาเพื่อนอย่ามายุ่งกู ยุ่งกู ไปแล้วเฮีย หันขวานกูขับมาฆ่ามึงแล้วอืมมาดีมาดีกูกลับมาฆ่ามึงทั้งโคตร กลับมาฆ่ามึงทั้งโคตร ตายไส้เวน ว่าไงเสว่าตอนนี้จะไหววะเพื่อน
จอร์ด
ว่าไง
โหลยัดแม่มึง รีกูไหม
มึงได้ยินกูปะเนี่ย กูได้ยินชัดเจนเพื่อน แล้วมึงได้ยินกูปะเนี่ย จบแล้ว
Pause. Rewind.
จบแล้วมันได้ยินกูจบแล้ว ก็วันนี้มากับฮีโร่ murad นะครับผมหลังจากนี้ <coughs> ก็หายไปนานเหมือนกันนะว่าช่วงนี้ติดเรียนเนาะก็ไม่ค่อยได้แบบมาเล่นเกมเลยเอาแต่เรียนเพราะจะจบแล้วอีกแค่สองเดือนครับผม กั้นใจแบบโคตรกั้นอะกั้นแบบเหมือนกั้นหายใจเรียนอะเออ แม่งเอ๋ย แม่งเอ๋ย <laughs> โอเคก็มาเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งนะเพื่อนที่มหาลัยนะครับแบบว่าอยากเล่นกับผมก็แบบเออมาเลยน้องมาแต่พี่แบกเองแต่พี่โชว์เลย murad ลูกรัก Nope. murad ลูกรักผมเองอะ ข้าจะมาเทียบชั้น murad อะไรวะถามจริง เนี่ยเล่นกับผมก็เงียบกิ๊บ ไม่พูดกับกูเลย มึงจะเล่นกูทำไมเนี่ยฮะถามจริง ถ้ามึงเล่นถ้ามึงเล่นใครเล่นมันเนี่ยมันจะต่างอะไรกับกดคนเดียววะฮะเพื่อนรัก เดี๋ยวรอพูดก่อนแล้วกัน อย่ากลับไปเพื่อน อย่ากลับไปหาคนที่เก่า อยู่กับเราก่อน สับไปดิ อย่ามาอย่ามากวนส้นตีนไม่ได้นะไอ้น้อง อ้าวกูเห็นนะกูเห็นนะ โอ้ยไม่มี skill อะ ตามต้องตาม <laughs> หายดิหายดิหายไปดิ
เออเหี้ย
ปึ๊บกลับก่อนเลือดเหลือน้อยเกินโอ้ยหิว creep หิว creep อะหิว creep ขออนุญาตหิว creep ก่อน หิว creep อะ จริง ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่น่าหิวเลยกูไปแล้ว ไม่กลับแล้ว กูสวนทาง หายตัว กูหายตัว กูหายตัวไอ้เชี่ยเอ้ยไม่รอด เอาดิเพื่อนฆ่ามัน เออ เสเพื่อนกูจุกตั้งนานมึงทำอะไรอยู่เพื่อน skill ไม่มีเลยไง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ช่วยเหี้ยอะไรกู กูเห็นมึงเดินหนีอยู่อะ
ช่วยอยู่
มึงทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่พูดไม่จาเลยวะ
กูช่วยอยู่กูช่วยมึงอยู่ไอ้เหี้ย
เออกูถามว่ามึงทำอะไรอยู่มึงไม่ค่อยพูดเลย
ดูดบุหรี่อยู่
อ๋อโอเคโอเค ดูบุหรี่มันไม่ได้สุขภาพนะเพื่อน
แล้วอย่าเห็นมึงดูดนะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นแน่นอนเพราะกูเลิกแล้ว ของแบบสกปรกอะไรกูไม่จับหรอกจริง กูกินแต่นม นอนไวตื่นเช้า จักปะ
แบบนั้น
อุ้ยลิลิน่ามาว่ะ ไม่นะ ต้องซัดแล้วต้องซัดแล้วจังหวะต้องซัดแล้วข้างบนอ่ะ ไอ้น้อง
<laughs> ไอ้น้องใจเย็น
ไอ้สัส
ไอ้น้องใจเย็น
กิกซี่กูมาเว้ยกิกซี่กูมาเว้ยจริง กูทะเลาะกับมังกรก่อน
<laughs>
เอาวะล่ะสันขวาน บุล่ากลับก่อนกลับก่อน
ตีให้ข้าไปนะไอ้หี
เฮ้ยข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะเพื่อนถอยก่อน อุ้ยชิบหายละ
Leave no quarter.
เดี๋ยวเจอกูไปสับหัว จึ๊ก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 กลับมาแล้วอืมโคตรหล่ออ่ะกูเล่นแบบหล่อๆเลยเมื่อกี้
อ่อนไอ้เหี้ย
มึงขำอะไรวะ มึงขำทั้งวันเลยเนี่ย มึงมีความสุขกับเรื่องกูเนี่ย
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อ๋ออารมณ์ดีเหรอ
เออ
อ๋อเบลเสร็จแล้วดีเลยอารมณ์ดี
เครียดแล้ว เดี๋ยวก็เครียดแล้วเจ็ดก็เครียดยังไม่เริ่มเลยไอ้สัตว์
อ๋อเดี๋ยวก็เครียดแล้วใช่ไหม
อืมเดี๋ยวก็เครียดแล้ว
เออเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยทำ มึงก็ให้เพื่อนมึงช่วยทำดิเพื่อนมึงก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
ช่วยทำวันไหน
ก็นี่ไงเพื่อนมึงอยู่บ้านมึงไม่ใช่สองคนช่วยกันทำงานแล้วก็เสร็จละ
Not another mirage.
มึงอะต้องมาช่วยกู
หนังหน้าอย่างกูไปช่วยมึงไงนะ เอาตัวเองไม่รอดเลยเพื่อน ใช้ล่างล่างล่างหายไปไหน
ล่างอยู่กลาง
ใครทิ้งล่างวะ
ล่างอยู่กลาง
ใครทิ้งล่างวะน่ะ
บอกล่างอยู่กลางไอ้ผันหวาน
เออเห็นไล่ไล่ละ ชิบหายแล้วเพื่อนกูโดน ไม่นะ สับไปดิสับไปดิเออเอาบอล่ามึงเอาบอล่ามึงเอาบอล่า
You have defeated an enemy.
มึงดูมึงดูมึงดูสกอร์ที่ขึ้นมึงดูสกอร์ที่ขึ้นเพื่อน
Double kill.
อ่อนเฮีย ลาเขา
Triple kill.
ไอ้น้องพี่มันของจริงว่ะโทษที murad อันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ่อนเฮีย
แม่ดิ อันดับหนึ่งของสูตรปราการกูเองอะ
อ่อนเฮีย
แฟดว่ะแฟดว่ะเสร็จกูเดี๋ยวมันก็กลับมามันก็กลับมาเนี่ยกูรู้เลยกูรู้แก้วเลย
คนเหรอกูล่างให้
กูรู้เลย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  <laughs> กูนี่ดักเลย
Your team has destroyed a
ดูไว้น้องเนี่ย murad ของจริงป่ะ
Nope.
ของกูของกูยุ่ง
วิ่งมา มามา มามา
อีเหี้ยไปนึงรอก่อนรอก่อนกูกำลังไป
ตายฟรีถ้ามาไอ้เหี้ย
มึงแข็ง มึงแข็งใจไว้เพื่อนมึงแข็งใจไว้ก่อน
ตายฟรีได้สัตว์อุ้ยเต็มเลย เหี้ย
ม้าฟาร์มไม่ใช่เหรอวะชิบหายแล้ว
มามันตายไปแล้วเกิดไปแล้ว มาเกิดแล้ว เฮ้ยสวยสนิท
โอ้สลิมเพื่อนสลิมเพื่อนรักมึงไม่ปกป้องกู
<laughs> สมควรเลยไอ้เหี้ย หนักโลกตายตายไปไอ้เหี้ย
มันยิงช้า
ปิงอ่ะ
อ๋อปิงกัด
ปิงเนี่ยสี่ร้อยไอ้เหี้ยเด้งมาทำหวย
มึงคิดดิขนาดไอเทมกูไม่มีอ่ะดาบฟาร์มกูเพิ่งสิบเจ็ดอันนะเพื่อน กูโหดขาดเนี่ยมึงไม่ชมกูสักคำเลยแบบว่าไอ้เหี้ยมึงเก่งจังวะอย่างเงี้ย
อ๋อ แข่งเกินวีคิดป้อมตีกู
แต่ตอนนี้ก็แพ้แน่เลยว่ะเล่นเยอะ
ไม่แพ้หรอกพอห่างขนาดนี้
ห่างเลยวะ
แพ้ตีนมา
หกตัวเนี่ย
เออห่าง
อะไรนะมึงพูดอะไรเมื่อกี้
เปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แพ้อะไรนะ
แพ้ไม่เป็นไร
อ๋อแพ้เป็นไรฮะแพ้เป็นพระชนะเป็นไม้ไง
ไม่เป็นไร ชนะเป็นอ่อน ตีไว้
<laughs> ลาดแม่งหมดอะกูอะ โอ้ย อุ้ยโอ้ยน่าสนใจปะ เอา หมื่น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 โอ้โหทำไมมันไม่ตีแล้วได้ stack วะแบบพุ่งได้ stack เนี่ยเหมือนในโหมดสิบสิบอะ
กันมาแล้วเหรอ มาเดี๋ยวก็สู้ แล้วหลังซื้อฝาแดงมากิน
รอมันปรับอยู่น่ะ
รู้ว่าลืมว่ามึงไม่กิน
โอ้ย ดูข้างล่างดิยับหมดแล้ว
ไอ้คิดกูอย่ามา บอสมูลานะโดนโดนโดน
โดนอะไร
มึงรีบอ่ะคือมึงรีบแทนเสียมึงจะรีบไปไหน ตายใส่ที่เรียนฟ้า
ข้ามมาดิอุ้ยไม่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 
จริง
โอ้โหเส เอาดิ
เต๋ก็เฮียลูกแก้วมา <laughs> ลูกแก้วมันมา อ่ะโดนแฮะโอ้ยเย็ดแม่ถอย
โอ้โหแล้วมันก็วิ่งไปโดนเนี่ยนะ
กูถอยเลยชัด
กูตายอีกแล้วอ่ะ กูตายสามแล้วเพื่อนโอ้โหกูตายไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเงินกูทำอยู่เพื่อน
แล้วเงินทำไหนวะ
น้ำตาอ่อนนะ
โอ้โหไอ้น้อง ฟาร์มทั้งเกม
เงินน้ำตาอ่อน ป้อมต้องแตกให้ไอ้เหี้ยเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยครับเลือดหรือแค่
เออนั่นดิไอ้ร่างโง่ๆอ่ะไม่คิดทำป้อมวะฮะ
โอ้ยเหี้ยรถกูปิงเข้าป้อมกูปิงเข้าป้อม
สมควรสมควรสมควรตายสมควรตายสมควรตายมึงอ่ะ
กูปิงเข้าป้อม กูปิงเข้าป้อมปิงเข้าป้อมโอ้โห
สมควรตายตายซะ
ปิงถูกจัง
มึงตายยังอ่ะ
ไอ้สัตว์มันปิงอ่ะ มันใส่หูฟังแล้วมันปิงอ่ะ
ไม่เกี่ยวเขาอ้าง เขาอ้างเกี่ยวอะไรหูฟังไว้สัตว์ <laughs> พูดใส่หูฟังแบบว่ายังไงเดียดูดเน็ตอะไอ้เหี้ย
โอ้โหทุนเนี่ยแล้ว กำลังให้กูหน่อยดิเหี้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวนะ
พูดเล่นเล่นเล่นหน้าวะ เพื่อนรัก
ฮะ ใบมันเยอะด้วยปะ
ปล่อยแม่งในป้อมไปแหละ ตายไส้เวนกูไม่ตาย ไม่นะมาเพื่อนอย่ามายุ่งกู ยุ่งกู ไปแล้วเหี้ย หันขวานกูขับมาฆ่ามึงแล้วอืมมาดีมาดีกูกลับมาฆ่ามึงทั้งโคตร กลับมาฆ่ามึงทั้งโคตร ตายไส้เวนไม่ตายอีก
ความต้องแตกแล้วไอ้เหี้ยสัตว์กว่า
เชื่อกูกูสับเบาอย่างวะกูสับอย่างเบาเลยพูดจริง
โดนแต่ไม่กลับมากูรออยู่
ต้องดาบแดง ต้องดาบแดงหกเล่มและจังหวะนี้
รอ เฮ้ยตีป้อมไม่ถึง
เออกูเอาป้อมล่างให้เพื่อน ใครอยากเล่นกับกูก็ บอกมาต่อนะเพื่อนบอกเลยว่ากูโหดมากตอนเนี้ย กูโคตร top form
รอตายอยู่เปล่า ตายอยู่
ไปเอาเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไปเลยไปเลย ไอ้ยขอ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 
ไม่อยากเห็นมันล้าใช่ไหม ไม่ชัด
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อุ้ยเชี่ยมามาอุ้ยเชี่ย
รอเทลเทล แรงกันวะแรงกันวะแรงกันวะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
แรงกัน
ลาก่อนเพื่อนรัก
ถอยตายเหรอถอยเลยถอยเลย
มันจริงเลยอย่างวะ
แรงดีเฮียของไม่มีนะชัด
เออของมันยิงเลยอย่างวะ
เฮียของไม่ ของเล่นของก็นะ
กูว่าเริ่ม เริ่มหนักหน่วงแล้วเราอะเริ่มติดเล่นแล้ว
มันมันปรับมา มันแอบปรับมาปะ
ใช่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  แอบปรับทุกตัวสำหรับมึงอะ รอกูได้ดาบแดงก่อนเจอกัน
ออกทั้งหกเล่ม
เย็ดแม่ตีสโลชิบหายดีเงี้ย เฮ้ยเดอะแฟตแฟตแฟตว่ะเดอะแฟตแฟตว่ะเดอะแฟตว่ะ
ออกฟอร์เก็บ เดี๋ยวแปดไปนะ
กูรอเลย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 มันกลับมาดิมันกลับมาดิเอา
โอ้โหเฮีย
มันไม่กลับมาวะ
แต่ไปนู่น เดี๋ยวมันก็กลับ
โอ้ มาสันขวาน มาสันขวานตายไอ้เวียนโอ้โหถ้ามันขี่ม้านะมึง มึงก็ได้เข้าเฝ้าพระอินทร์แน่สันขวานเลย ไม่นะไม่นะ ตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อยเออไหนกันอยู่วะ โอ้โหร้านกู
เอ้ยหลานไม่ทันเนี่ย
โคตรขี้ร้านเลย หน้าสันดานเสียจังเลยอ่ะ
อุ้ย
จบเลยจบเลยจบเลย
อันนั้นเสียร้อยเหี้ย อันนั้นเสียก็ไอ้
จบจบเลยจบเลยเพื่อนจบเลย
คีบไม่เดินเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วกูดันดันบนให้กูดันบนให้
ก็เลยป้อมนะ
เอาป้อมกลางเลย ทันเปล่าจบทันเปล่า ทันแหละ กูรู้พวกมึงเก่งก็ยังไหวไป มันขี่ม้ามันขี่ม้าแล้วมันขี่ม้าแล้วป้อมบนให้ สวยสวยสวย
เออสามทางตัว
สามทางทางชัวกว่าทางชัวกว่า สวยเพื่อนกูเกือบตาย
ที่แต่ เฮียเล่นยากตายแล้ว
โอเคกูไปนอนดีกว่า เล่นอีกปะเนี่ย
ไหว พอแล้ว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 
โอเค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 
ไหวป่ะมึงตา
กู กูอันดับหนึ่งว่ะ
ตา